ไม่อยากเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเรื่องนี้ต้องรู้เลยค่ะ หลายคนบอกว่าโอ้โหกลัวมากเลยพี่ ตอนนี้เป็นความดันโลหิตสูง เป็นเบาหวาน และเป็นอีกหลายโรคเลย กลัวมากว่าจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต วันนี้พี่ปลาได้นำเรื่องราวนี้ เพื่อที่จะมาเตรียมให้แหละค่ะ ถ้าเราไม่อยากเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเราต้องรู้เรื่องนี้ มีอะไรบ้างตามพี่ปลามาเลย ตอนนี้พี่ปลาอยากจะบอกเลยนะคะ อัมพาตคืออาการอ่อนแอของกล้ามเนื้อ ในผู้ป่วยบางรายมีการชาหรือเสียความรู้สึกบริเวณนั้นๆร่วมด้วย ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับว่ามีสภาพอัมพาตอยู่ที่ส่วนใดของร่างกาย อาจอยู่ที่สมองหรือไขสันหลังหรือส่วนปลายประสาท ประเภทและชนิดของอัมพาต เราต้องมารู้จักประเภทและชนิดของอัมพาตกันนะคะ อัมพาตมีหลายชนิด อาจจะมากหรือน้อย ขึ้นอยู่กับสาเหตุความรุนแรงของสาเหตุนั้นๆ อัมพาตที่พบได้บ่อยแบ่งออกเป็นสามกลุ่มใหญ่ดังนี้ หนึ่ง อัมพาตครึ่งท่อน อัมพาตครึ่งท่อนเกิดจากการกระทบกระเทือนของไขสันหลังบริเวณใต้อกลงมา มีอาการอ่อนแรงของขาทั้งสองข้าง มีความรู้สึกต่ำกว่าบริเวณปกติ อาจควบคุมระบบขับถ่ายไม่ได้ จากการศึกษาสาเหตุของอัมพาตครึ่งท่อนและอัมพาตของแขนขาทั้งสองข้าง ส่วนใหญ่เกิดจากอุบัติเหตุต่างๆ อุบัติเหตุที่พบบ่อยที่สุดคือตกจากที่สูง เช่น ตกต้นไม้ ตกบ้าน ระยะหลังๆนี้พบว่าเกิดจากอุบัติเหตุบนถนน เช่นรถคว่ำรถชนเป็นต้น ข้อที่สอง อัมพาตของแขนขาทั้งสองข้าง ถ้าสภาพที่ปกติอยู่ที่ไขสันหลัง ระดับคอถูกกระทบกระเทือน อาจเกิดจากการตกจากที่สูง กระดูกหักหรือเคลื่อนกดไขสันหลัง จนเกิดอัมพาต ซึ่งนอกจากกล้ามเนื้ออ่อนแรงแล้ว จะมีอาการชาของแขนขา ควบคุมการถ่ายปัสสาวะและก็อุจจาระไม่ได้ ประเภทที่สาม อัมพาตครึ่งซีก และอัมพาตครึ่งซีกเป็นอย่างไรล่ะคะ พี่ปลามีรายละเอียดให้ มาฟังพร้อมๆพี่ปลาเลยค่ะ อัมพาตครึ่งซีกมักพบในผู้ป่วยมีอาการอัมพาตที่ส่งผลกระทบไปยังสมอง บางคนมีอาการพูดไม่ได้ พูดไม่ชัดและปากเบี้ยว ตาอาจมองเห็นไม่ชัดหรือมองเห็นเพียงด้านเดียว ถ้าสภาพที่ปกติอยู่ที่สมองด้านซ้าย จะเกิดอัมพาตด้านขวา เพราะสมองด้านซ้ายควบคุมการทำงานของด้านแขนขาด้านขวา อ่ะ คราวนี้เรามาดูเลยค่ะ สาเหตุของอัมพาตครึ่งซีก อัมพาตครึ่งซีกมีสาเหตุเกิดจากอะไร อัมพาตครึ่งซีกนะคะ พบได้บ่อยเลย ทุกอายุแม้กระทั่งเด็กๆก็มีสิทธิ์ที่เป็นโรคนี้ได้ เนื่องจากสาเหตุของการเป็นอัมพาตนั้นมีหลายอย่าง ซึ่งพอที่จะสรุปได้ดังนี้ หนึ่ง สาเหตุการบาดเจ็บของสมอง พี่ปลาบอกเลยนะคะว่าการบาดเจ็บของสมองเป็นได้ทุกอายุ อาจเกิดจากรถคว่ำ รถชนกัน หรือเดินเดินอยู่โชคไม่ดีก็ถูกรถชน เราคงเคยได้ยินข่าวกัน บางรายถูกยิงเข้าสมอง บ้านเราเองก็ใช้มอเตอร์ไซค์กันมาก ขับขี่ก็ไม่ได้มาระมัดระวัง หรือขับรถขณะเมาสุรา จึงเกิดอุบัติเหตุได้บ่อย สมองที่ได้รับการเรียกว่ากระทบกระเทือนบาดเจ็บ อาจจะเป็นเพียงแค่สมองสะเทือนหรือสมองช้ำ ผลเหล่านี้จากการเกิดสิ่งกระทบกระเทือน จะทำให้เกิดอาการอ่อนแรงของแขนขาบางรายก็พูดไม่ได้ ถ้าอุบัติเหตุไม่รุนแรง จะเกิดเพียงสมองสะเทือนเท่านั้น อาการหายเป็นปกติได้ แต่ถ้าสมองช้ำมาก มีเลือดออกในสมอง อาจทำให้พิการตลอดชีวิตหรือเสียชีวิตได้ทันที บางรายนะคะก็จะมีอาการมาก จนต้องเรียกว่าใครพบก็ต้องรีบส่งโรงพยาบาลทันที ข้อที่สอง สมองอักเสบหรือเป็นฝีในสมอง สาเหตุจากสมองอักเสบส่งผลให้อัมพาตได้ ถ้าอักเสบโดยทั่วไปเช่น ไข้สมองอักเสบ จะมีอาการไข้สูงไม่รู้สึกตัว ต่อมาแขนขาเกิดอาการเกร็ง หรือถ้าเป็นฝีในสมองส่วนใดส่วนหนึ่ง การควบคุมส่วนนั้นจะเสียหน้าที่ อาการที่แสดงออกจะไม่เป็นอัมพาตทั้งตัว แต่จะเป็นเฉพาะส่วน สาม เกิดจากเนื้องอกในสมอง เนื้องอกในสมองเป็นได้ทุกอายุ ตั้งแต่เป็นเนื้องอกธรรมดา ไปจนถึงเนื้องอกชนิดร้ายแรง ถ้าเป็นเนื้องอกธรรมดาและสาเหตุอยู่ที่เยื่อหุ้มสมอง การผ่าตัดอาจทำให้หายขาดได้ แต่เนื้องอกในเซลล์ของสมอง หลังการผ่าตัดจะหายเป็นปกติได้เพียงใด ขึ้นอยู่กับขนาดของเนื้องอกและชนิดของเนื้องอกนั้นๆ ว่าเป็นชนิดที่เรียกว่าร้ายแรงเพียงใด ถึงตอนนี้ละพี่ปลาบอกเลยนะคะว่าเราก็ต้องศึกษาแล้วก็ต้องทราบนิดนึงนะคะว่าเราเป็นในเรื่องของอะไร และจะทราบได้ยังไงล่ะคะ ก็ต้องไปตรวจไปพบแพทย์ค่ะ อย่าลืมนะคะ แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกัน เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจกับปลา เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกัน เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกับพี่ปลา เดี๋ยวเราฟังกันต่อเลย ว่าสาเหตุของสมองเนี่ยที่มีปัญหาเกิดจากอะไรบ้าง มาฟังพี่ปลาเลยนะคะ ข้อที่สี่ โรคของเส้นเลือดสมอง โรคของเส้นเลือดสมองเนี่ยสาเหตุนี้พบได้ทุกอายุอีกเช่นกัน ถ้าอายุน้อยมักเกิดจากเส้นเลือดสมองโป่งพองมาแต่กำเนิด ภายหลังส่วนที่โป่งพองแตกทำให้มีอาการชักหรือสลบได้ ในคนสูงอายุอาจเกิดจากเส้นเลือดสมองตีบ เส้นเลือดสมองอุดตัน หรือเส้นเลือดแตก เส้นเลือดที่ไปเลี้ยงสมองมีหลายขนาด คือขนาดใหญ่ขนาดกลาง ขนาดเล็ก และเล็กลงไปอีก เล็กลงไปนี่คือเส้นเลือดฝอย อาการมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับว่าเส้นเลือดขนาดใดอุดตันหรือแตก ถ้าโชคดีเส้นเลือดตีบชั่วคราว แตก อาการก็จะหายเป็นปกติภายใน สิบสอง หรือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ถ้าเกิดในเส้นเลือดใหญ่แตกหรืออุดตัน อาการจะไม่หายเป็นปกติ ส่งผลให้มีความพิการนี้เรียกว่าตลอดชีวิตเลย ห้า พยาธิในสมอง เกิดจากการที่บางครั้งเนี่ยมีพฤติกรรมในการรับประทานของดิบของไม่สะอาด ทำให้เกิดพยาธิหรือซีสต์ของพยาธิในสมองได้ เช่น ตัวจี๊ดชัยสมอง ทำให้เกิดอัมพาตเลยนะคะ สำหรับโรคหลายๆโรคที่มีความสัมพันธ์กับอัมพาต มีโรคหลายโรคที่ทำให้เกิดอัมพาตได้ถ้าไม่รักษาให้ถูกต้อง หรือไม่ปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์ โรคที่พบบ่อยๆมีโรคอะไรบ้าง โรคที่พบบ่อยๆนะคะ เป็นโรคที่คนเป็นกันมาก และบางครั้งก็เรียกว่าไม่ได้ดูแลตัวเองได้อย่างถูกต้อง โรคที่หนึ่งก็คือ ความดันโลหิตสูงค่ะ ก่อนที่เราจะไปพบฟังรายละเอียดต่างๆ อย่าลืมค่ะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลา แล้วก็แชร์ข้อคิดเห็นกันนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อเลย หนึ่ง ความดันโลหิตสูง ท่านที่มีความดันโลหิตสูง มีโอกาสเป็นอัมพาตได้มากกว่าคนปกติ คนไข้มักจะเข้าใจว่าความดันโลหิตสูงจะมีการปวดศีรษะ เมื่อไม่ปวดศีรษะก็ไม่รับประทานยา โดยคิดว่าไม่เป็นไร หรือบางรายรับประทานยาไม่สม่ำเสมอทำให้เกิดอัมพาตได้ โดยเฉพาะคนสูงอายุ ผนังของหลอดเลือดจะแข็งไม่ยืดหยุ่นเหมือนคนวัยหนุ่มสาว เส้นเลือดเปราะแตกง่าย หรือมีแผลด้านในผนังหลอดเลือดตีบได้หรืออุดตัน สอง โรคเบาหวาน โรคเบาหวานทำให้ปลายประสาทเสีย หน้าที่และทำให้ผนังหลอดเลือดเสียความยืดหยุ่น ก่อนจะถึงวัยอันควร ทำให้เกิดความดันโลหิตสูง เกิดเส้นเลือดอุดตันหรือเส้นเลือดแตกได้ง่าย ข้อที่สาม ไขมันในเลือดสูง เกิดการอุดตันของหลอดเลือด สี่ หัวใจรูมาติก มีอาการเต้นของหัวใจผิดจังหวะ เกิดการอุดตันของเส้นเลือดสมอง คราวนี้เรามาดูเลยค่ะ ข้อควรปฏิบัติเมื่อเป็นอัมพาตแล้ว สำหรับใครนะคะ ถ้ามีญาติหรือคนรู้จักเป็นอัมพาต แนะนำเลยค่ะ ต้องดูแลด้านจิตใจมากๆ ไม่ควรที่จะท้อถอยหรือหมดกำลังใจ จิตใจที่เข้มแข็งและการสนใจการฝึกหัดเท่านั้นที่จะชนะสภาพร่างกายที่ผิดปกติได้ อีกประการหนึ่ง ญาติหรือผู้ดูแล มีบทบาทสำคัญในการป้องกันโรคแทรกซ้อน และให้กำลังใจแก่ผู้ป่วยเพื่อสุขภาพจิตที่ดีนะคะ ข้อควรปฏิบัติต่อคนไข้ที่เป็นอัมพาต พี่ปลาบอกเลยว่า การที่คนไข้เป็นอัมพาตแล้วเนี่ย สภาพจิตใจของเขาก็ไม่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นญาติหรือผู้ดูแลต้องเข้าใจมากๆ ข้อที่หนึ่ง ช่วงแรกๆเลย กล้ามเนื้อเขาจะอ่อนแรง คือไม่มีแรง ผู้ป่วยจะไม่สามารถควบคุมแขนขาข้างที่เสียได้ การจัดท่านอนที่ถูกต้องจึงสำคัญที่สุด การแข็งข้างที่เป็นใช้หมอนรองแขน ข้อศอกงอ มืออยู่ระดับสูงกว่าข้อศอกเพื่อกันมือบวม ข้อมืออยู่ในท่าเหยียด สอง การบริหารข้อต่างๆเพื่อป้องกันข้อติด ญาติช่วยทำให้ได้ ซึ่งก็จะมีคำแนะนำนะคะ จากเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลทั้งกายภาพบำบัดหรือเจ้าหน้าที่ที่ดูแลอยู่ ถ้าเรามีข้อสงสัยก็สอบถามได้เสมอ ส่วนตัวคนไข้เอง ถ้าช่วยเหลือตัวเองได้บ้าง ก็ใช้แขนข้างที่ดีช่วยยกแขนข้างที่เสีย ข้อที่สาม การฝึกหัดต่างๆในโรงพยาบาลอย่างที่บอกแล้วนะคะ เขาจะมีนักกายภาพบำบัดมาสอนมาฝึกหัดอยู่เสมอ ซึ่งเราจะต้องฝึกและสามารถที่จะดูแลตัวเองได้ทำให้บ่อยๆ ในเรื่องของการป้องกันพี่ปลาอยากจะเน้นและย้ำทุกๆคลิปที่พูดเสมอเลยก็คือ อย่าลืมตรวจสุขภาพประจำปีกันนะคะ แล้วถ้าใครเป็นโรคอะไรอยู่ ก็ต้องไปตรวจไปรักษาอย่างต่อเนื่อง อย่าขาดยา อย่าขาดการรักษา ที่สำคัญที่สุดก็คือ ดูแลสุขภาพตัวเองพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ ถึงตอนนี้พี่ปลาอยากจะให้แชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกัน เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลา เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกัน เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลานะคะ เชื่อพี่ปลานะคะ
กดไลค์ กดแชร์
กดติดตามกดกระดิ่งกิ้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 งช่อง
กดกระดิ่งกิ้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 ง ช่อง YouTube Healthy
YouTube Healthy Fish เชื่อพี่ปานะคะ
เชื่อพี่ปานะคะ